หลงรักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เล่นสนุกด้วยแล้วพอหลังจากนั้นออกมามันก็เล่นกี่ภาคกี่ภาคมันก็จะรู้สึก ถูกจริตมันก็อาจจะมีภาคที่แบบ นิดนึงนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมเราก็จะเล่น ได้ จนจบกลมกล่อมแบบ เออคนจะว่ายังไงเราก็รู้สึกว่ามันก็ยัง ยังมีอะไรบางอย่างอยู่อ่าก็ประมาณนั้นแต่ว่า แต่ว่ามันก็อาจจะมีออกทะเลพวก spin-off อยู่บ้างเออเดี๋ยวเราไว้ค่อยมีโอกาสมาเล่าลึกๆแล้วกันเนี่ยนี่แค่แค่เล่าให้ฟังก่อน
ภาคที่เป็น The Best คือคือภาคไหนอะ The Best ของ อันนี้เลย
ถ้า ถ้าไม่ได้นับว่าเอามาเล่นตอนนี้นะ หมายถึงว่าสมมติ เกมนี้ออกปีสองพันปีหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วเล่นตอนนั้นแล้วเอาความรู้สึกตอนนั้นนะผมยังยกให้ภาคแรกที่เป็น
อืม
แบบ original เลยนะไม่ใช่ตัวรีเมคด้วย
อืม
เออผมยังรู้สึกว่าโหตอนนั้นคือด้วยเทียบเทคโนโลยีนะตอนนั้น
อืมอืม
สิ่งที่มันทำขึ้นมาคือแบบ คือก่อนหน้านั้นมันก็คงมีเกมอย่าง Alone in the Dark อะไรพวกเนี้ยที่มันทำเป็น
อืม
Survival Horror แต่แต่ Resident Evil เหมือนมันสร้างสร้างแนวนี้ให้ให้เป็น mass มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเล่นแล้วก็อินเป็นแล้วก็น่าจะเป็นถ้านับเป็นจำนวนครั้งที่จบนะก็ยังเป็นภาคที่ผมเล่นจบบ่อยที่สุดเออมันสั้นด้วยแหละแล้วก็เล่นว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 นอยู่อย่างนั้นนะ อืมก็ผมยกให้ภาคหนึ่ง original
อืมผมเห็นด้วยในในทั้งหมดอืม
ต้องมาเล่น ต้องมาเล่นปีนั้นด้วยนะ
มันโอ้มันมันสุดยอดจริงนะครับมันคือประสบการณ์ที่แบบว่า มันฟินมากเลยเนาะมันคือ มันคือมหัศจรรย์
ปัดได้เล่นตอนเพย์หนึ่งเลยป่ะ
เล่นเล่นเล่นแล้วก็มันมันเด็ดจริง
จบไหม
มันโอ้มันจบจบจบ
ตอนเพย์หนึ่ง อา
แล้วจำสมัยนั้น่มันเป็นอะไรนะ memory card ใช่ไหมไม่มีเครื่องด้วยไปนั่งเล่นร้านเกมกับเพื่อน มีหนังสือไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยซ้ำมั้ง
ผมเล่นครั้งแรกน่าจะแบบ Biohazard แต่ว่าจำได้ว่า
อ่าอ่า
ก็ซื้อมาอีกอะเป็นเป็น Resident Evil อะไรเงี้ย ตอนผมเล่นน่ะตอนนั้นน่ะอ่าย้อนไปเนี่ยคุณพ่อซื้อเครื่องให้หุ้นหุ้นกับพ่อแล้วกันแต่ว่า พ่อให้อีกอย่างหนึ่งคือจะเอาจอยตอนนั้นชอบเล่นเกม arcade ก็ให้เลือกจอย arcade กับ Memory Card ผมไปเลือกจอย
อืม
arcade เพราะว่าตอนนั้นบ้า
<laughs>
บ้าพวกเกม Street Fighter อะไรเงี้ยเออบ้าพวกเกมแบบ fighting ชอบเล่นตู้เกมก็เลยไม่เอา Memory Card มา แล้ว ก็ก่อนหน้านั้นเวลาเราเล่นเครื่อง เครื่อง Famicom เราก็รู้สึกว่ามันก็เกมอยากเล่นอ่ะตอนนั้นอยากจับแบบระเบิดจอย arcade มากเลยเออก็เลยต้องมาเล่น Resident Evil แบบไม่มี Memory Card อยู่ประมาณปีหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
อาจจะเก็บตังค์ซื้อ Memory Card ได้ผมก็จะตายอยู่ตรงงู เกินเกินแบบนะคือปีแรกที่ไม่มี Memory Card คือไม่ผ่านงูเลยเออประมาณนั้น
มันก็จะกลายเป็นอะไรนะ
ตายงู
สายโซขึ้นมาตายไม่ได้ตายปุ๊บจบเลย
เออตายไม่ได้ permadeath เออเริ่มใหม่
<laughs> นึกแค่ได้ว่ารู้แล้วว่าจะถามอะไรเมื่อกี้ถามว่าจะถามว่าตอนที่เล่น
อ่า
Resident Evil อ่ะเจอบั๊กหรือเปล่าเจอบั๊กตรงแถวอีกาหรือเปล่า มันจะมีที่ผมเล่นอ่ะมันจะมีบั๊กอันหนึ่งตรงอีกา แล้วก็เคยซื้อมาหลายรอบแต่ตอนนั้นเป็นแผ่นผีเนอะแผ่นผีทุกอันอ่ะมันจะมีห้องหนึ่งนี่อันนี้อันนี้เป็นการเช็คอายุเลยคือมันจะออกไปที่ระเบียงอ่ะออกไปที่ระเบียงแล้วมันจะมีอีกาอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเล่นต่อไม่ได้
อืม ครับ อ๋อไอ้ที่ ที่มีไอ้เคนอะไรนะชื่อเคนเนตบ้างไม่รู้อะที่มันเราไปเอา อีกาที่ไม่ใช่ห้องห้องห้องรูปภาพใช่ไหมอีกาห้องระเบียงใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ตรงระเบียงแล้วมันจะเล่นต่อไม่ได้มันให้ไปเอาอะไรสักอย่างตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออคือจะเป็นห้องที่ผมอยู่กับมัน แป๊บเดียวผมไม่เจอนะคือผมแทบจะ แทบจะวิ่งไปเก็บของแล้วรีบออกหรือหรือถ้ามันไม่จำเป็นผมก็จะไม่เข้าอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ค่อยได้ละเออ ก็ไม่เจอนะแต่ผมอะไม่เจอผมเล่นได้จน จนจบ
แสดงว่าแสดงว่าบั๊กแสดงว่าสายสายแผ่นเรานี่มาจากคนละสายก๊อปปั๊มปั๊มมาจากคนละที่
เออ เออน่าจะคนละสายผม ผมอาจจะแบบปั๊มเกรดเออะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก๊อปเกรดเอเช็คบั๊กแล้วอะไรอย่างงี้
เป็นไปได้เป็นเวอร์ชั่นที่มันแก้เอ้ยแล้วสมัยก่อนเหมือนที่เคยอ่านว่ามันไม่มีแก้อัปเดตแบบเป็นออนไลน์เนอะมันจะต้องแบบปั๊มแผ่นเป็นล็อตมา
อืม อ่าใช่ต้องซื้อแผ่น ของของคุณปัดเวอร์ชั่นที่มันมีคนแสดงปะ ไอตอนเปิดเปิด
โอ้โห จำไม่ได้
เปิดเรื่องอ่ะ
จำไม่ได้คือคนแสดงน่าจะมาเห็นทีหลัง
คนแสดง เราแสดงว่าอาจจะคนละเวอร์ชันไงเพราะของผมอ่ะที่เล่นมันเป็นเวอร์ชั่นที่มีคนแสดงแล้วถ้าผมว่าถ้าใครผ่านยังไงต้องเป็นภาพจำอ่ะ ที่มันจะแนะนำตัวละครแล้วเอาคนจริงมาแบบคริสเรดฟิลจิลวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกไม่ออกใช่ไหมถ้านึกไม่ออกแปลว่าเล่นคนละเวอร์ชันเพราะว่าถ้า
คือคือ จำจำได้ว่ามันมีตอนหลังหมายถึงว่ามันเล่นอีกทีมันมีแน่นอน
เอ่ออาจจะมาเห็นตอนหลังใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นจำไม่ได้จริง
เออเออ เออแสดงว่าคนละเวอร์ชันไงของผมอาจจะแบบเวอร์ชัน แก้แล้วอะไรอย่างงี้คุณปัดอย่าง Resident Evil เนี่ยเล่นหมดไหมพวกแบบ
ๆเล่น
เอาภาคหลักก็ได้
หนึ่งเล่นจบเนาะสองไม่จบสามไม่จบเพราะมันเหมือนไม่ได้ตอนนั้นเหมือนห่างออกมาจาก
อืม คล้ายกัน
ตัวเพลย์สี่
อืม
สี่นี่โอ้สี่ไม่จบกลัว ไอ้ไอ้ที่มันเป็นลีออนใช่ไหมฮะที่มันไปหมู่บ้าน ใช่ไหมอันนั้นคือสี่เนาะ
อ๋อ อา
ใช่แล้วก็ห้าที่มันเป็นแอคชั่นแอคชั่นหน่อยอันนั้นมาเล่นบน Xbox แล้วก็โอเคนะแต่ก็ไม่จบแล้วก็หกเวียนหัวไม่จบแต่พูดมานี่ก็เล่นเกือบหมดเลยนะเจ็ดนี่คือ เจ็ดเล่นจบอ่า
ต้องเล่นแหละเออเจ็ดมันใหม่ๆแล้วต้องทำคลิปมันต้องจบ
อ่าอ่า เป็นบ้านผีสิง แล้วเวียนหัวเหมือนกันแต่เล่นมันสนุกถึงขนาดว่ามาต่อ พี ซี เล่นนะครับคือหมายถึงว่าเล่นหน้าจอใหญ่ไม่ไหวใช่ไหมก็เอาโน้ตบุ๊กมาแล้วมานั่งบนหน้าจอประมาณสิบสี่นิ้วก็เล่นจนจบแล้วก็เล่นจบปุ๊บก็ไปซื้อ
อืม อ๋อ
ดี แอล ซี มาด้วยอะไรมี Mixtape Lost Tape อะไรสักอย่าง อีกสองอัน
อืมอืม
ซื้อไว้แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยแล้วก็อันนี้ไปละแปดก็จบแปดที่คือมีที่เป็นภาษาไทยด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะเก้า
อ่าครับ
เก้าไม่ยังไม่มาเนาะ
โอเค ยังไม่ออกยังไม่ออกเออ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอ้ยก็เล่นจบเยอะอยู่นะ
เออ เออก็ อืมจริงๆเนี่ยถ้าถ้าให้นึกย้อนว่าแบบสมมติว่าไปติดเกาะนี่เราพยายามโยงนะแต่แบบ
<laughs>
เอ้ยแบบไม่รู้จะกลับมาได้ไหมอะไม่ใช่กำหนดแค่ปีหนึ่งนะ ผมก็อาจจะเอา Resident Evil เนี่ยไปไปเล่นทั้งซีรีส์เนี่ยสมมติว่าอันเลือกได้หนึ่งซีรีส์เอาเอาไปติดเกาะก็น่าสนใจนะแบบเราก็จะไปนั่งอ่านเอกสารทุกอัน
อืม
เออนั่งแบบ ละเมียดละไมกับรออะไรของมันเพราะว่า ภาคหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้อ่านละเพราะว่าเราเล่นก็รวดเดียวก็พยายามเล่นเอาเนื้อเรื่องที่มันคุยกันมากกว่าไม่มานั่งอ่านเอกสารก็เออก็อาจจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะแบบมาดำดิ่งลึกซึ้งกับมันมากขึ้น อืม
แล้วจริงๆ ถ้าเกิดเราดูในแง่ซีรีส์อะมันเปลี่ยนมุมมองไปด้วยเนอะคือมันมีทั้งแบบเป็น
อ่ะ
survival horror ที่เป็น third person ถูกไหมครับอันแรกแล้วเป็น
อืม
fix มุมกล้องเนาะหนึ่งสองสามใช่ไหมแล้วสี่กลายเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
ข้ามหัวไหล่ใช่ไหมห้านี้ก็ข้ามหัวไหล่แต่กลายเป็น action ใช่ไหมหกนี้มีหลายคนเฮ้ยจริงๆมันก็เขาเรียกอะไรความหลากหลายในเชิง gameplay ก็มีนะถ้าเอาไปทั้งซีรีส์นะหมายถึงว่าถ้าไปติดเกาะแล้วไปทั้งซีรีส์เลยเสียดายไม่มี
อืม อืม
top down
เออผมว่า
เฮ้ยหรือมี
เออจริงๆจริงๆจริงๆจะมองว่าใกล้เคียงนะมันมีบนเกมบอยคัลเลอร์มั้ง คุณปัดเคยเล่นปะ
ไม่เคยไม่เคยครับ
ผมจำชื่อภาคไม่ได้อะมันเป็นเราเล่นเป็นแบรี่อ่ะ
โอ้โ
มันจะเป็นแบบสองมิติอ่ะกึ่งกึ่ง
ห
top down นิดนึงเอออันนั้นอันนี้เออเนี่ยน่าจะเป็นภาคเดียวที่ผมเล่นไม่จบคือมาเล่นตอนแบบ ตอนตอนเลโทรแล้วสมัยสมัยเครื่องเกมบอยวันจริงไม่ได้เล่นเออ จำชื่อภาคไม่ได้เออประมาณนั้นแหละแต่ว่าเออแต่ผมก็บอกว่าเหมือนซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่เหมือนเหมือนเติบโตไปกับเราตลอดเพราะว่า
อืมอืม
จะมีไม่กี่ซีรีส์ที่แบบ ตัวเอกมันแก่ขึ้นตามอายุจริงอ่ะใช่ไหมสมัยเราเล่น ภาคแรกคริสมันยี่สิบกว่าๆตอนนี้มันก็สี่สิบกว่าห้าสิบเออห้าสิบกว่าอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมอย่างภาค
โอ้
ล่าสุด ภาคอะไรอะภาคแปดคริสมันก็คืออายุแก่แล้วอะคือปีสองพัน
เออเออเออ
ผมจำจำไม่ได้นะเออประมาณนั้นแต่ก็คือเหมือนมันก็โตมันก็โตขึ้นพร้อมกับกับเราที่ที่เล่นมาเห็นคริสตอนหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะเป็น
ผมขาวขาว อืม
feeling อีกอันหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆป่ะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนตัวละครไปไม่ก็แบบเหมือนเดิมอะอย่างเซลดาหรือว่าว่า อ่าบางหลายๆซีรีส์ก็จะแบบตัวละครเดิมไม่ไม่ได้แก่ขึ้นหรือไปเอาไทม์ไลน์นู่นนี่นั่นเอาอะไรเงี้ยครับอืม
คือถ้าเป็นถ้าเป็น Resident Evil สำหรับผมเนี่ยผมไม่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนมากเนอะ ผมผมไม่ค่อยรู้ว่าใครคือใคร หมายถึงว่าตัวละครมันคือใครบ้างแล้วมันเกี่ยวกันยังไงอะไร
คือผมพูดชื่ออาจจะไม่จำไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือคือก็จำได้แหละคริสเลสฟิลแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันมาเกี่ยวมันโผล่มาตอนหลังไอ้ภาคอะไรนะภาคภาคใหม่เนี่ยมันโผล่มาใช่ไหมแล้วมันก็หายไปลีออนมัน
เออ กำลังดัง ภาคแปด อืม อ๋อ
อะไรผมผมนึกไม่ออกว่ามันเชื่อมกันยังไงก็เลยอาจจะไม่ได้ตามแต่ถ้านึกออกว่าถ้าเป็นแฟนเนี่ยมันจะเจ๋งตรงที่แบบเฮ้ยไอ้นี่มันแล้วมันเหมือนกับพอเราแก่มันก็แก่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเติบโตมาพร้อมกับเราแต่ถ้าโดยตัวมันเองโดดๆเนี่ย
อ่า โอเคโอเค อืม
เกมที่ดีที่สุด ในสามซีรีส์นี้เนี่ยมันคือเกมอะไร โอ้โห
หมายถึงว่าเลือกเป็นภาคมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คือตอนนี้มันเป็นซีรีส์มันก็ดูเข้มแข็งในทางของมันใช่ไหมมันอาจจะแต่ถ้าเกิด
อืมอืมอืม
หนึ่งอันที่ดีที่สุด
ไม่ต้องถามเลยครับ หาให้ถ่ายให้ถ่ายให้คุณปัดถ่าย
ไบโอฮาศาสตร์ แน่
ภาคแรก Resident Evil หนึ่ง
ๆว่าอะไร แฟนคนแรกแฟนคนแรกอะไรก็ได้อะไรก็ใช่ มันฝังเข้าไปผมเห็น
มันทำให้ผมรู้จัก ช่อง Survival Horror เออแล้วก็แบบ อย่างที่บอกเล่นเล่นจำนวนครั้งก็จบเยอะ สุด
อืม
อืม
ใช่เล่นวนไปได้เรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ เออเขาเรียกอะไรเด็กหนวดต่างๆก็ย่อมมีเกมนี้อยู่ในเครื่องกันทุกคนเล่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ซื้อมาดองไว้
เออผม คือคือไม่ใช่เล่นเล่นนะตอนนั้นนะคือผมจำได้ว่าผมเล่นอ่ะเล่นเล่นตอนนั้นนะเล่นเยอะแล้วก็ พอเหมือนมันมาลงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนซื้อเกมดิจิตอลบนเพย์สามได้อะ ผมก็ซื้อมาแล้วผมก็เล่น เล่นไปอีกหลายรอบอะ แล้วก็ตอนนี้เห็นมันมาลง
อืม
PlayStation Plus ที่แบบคลาสสิกอะ
อืมอืม
ก็โหลดมานะแต่ว่า แต่ว่ามัน งานและเกมมันเยอะจัดจนไม่มีเวลากลับไปเล่นอะถ้าถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์ผมว่าผมก็กลับไปเล่นอีก
อืม
แล้วก็แบบเล่นบนอีมูช่วงแบบมีแบบช่วง ก่อนหน้าทำชช่องอ่ะก็จะแบบเออไปโหลดอีมูเพย์หนึ่งมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะ <laughs> อะไรเงี้ยก็มีหาเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ
แสดงมันต้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างเพราะว่าจริงคุณต้อมเล่นคือมันเป็นเกมเนื้อเรื่องเนาะแล้วจริงมันก็เล่นคงทะลุไปหมดแล้วอะมันคืออะไรอะไรที่มันเป็นแบบอืมมัน มันคือความระทึกเหรอหรือมันมันกลไกอะไรของมัน
อืมคือคือมันหนึ่งคือถ้าเราเล่นครั้งแรกอ่ะเราจะเจออะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์เราตลอดเช่นว่าแบบ เรา อาจเซอร์ไพรส์แรกคือเรื่องของกราฟิกเรื่องของ สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราเริ่มชินกับซอมบี้ปุ๊บมันโยนหมามาให้เรา
อื
พอโยนหมาโยนอะไรเอาเราเราคิดว่าเราหมาแมงมุมซอมบี้สบายละ
ม
เจอ hunter คือแบบ
อืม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 
เล่นใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนแบบเหมือนมีอะไรโยนให้เราตลอดแล้วก็ ต่อให้เราไปเล่นอีกรอบนึงรู้ว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ยมันก็ยังแบบ สูบฉีดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องสู้มันอย่างงี้นะถ้าเราพลาดนิดนึงเราก็เสร็จมันอะไรเงี้ย
อืม
เออก็ยังมีอารมณ์ feel นี้ตลอดลงถึงบงบอสอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมันสนุกแต่ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะเล่นด้วยแบบความคิดถึงกับแบบเล่น ให้ จบเร็วๆ challenge อะไรอย่างนี้ไป
อืมอืม
อืม
แต่ก็ยังเป็น
แต่ก็ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วน่าจะเกินสามปีก็ไม่รู้ว่าแบบยังไงนะ
น่าสนใจแต่ก็แต่ก็ยังคิดถึงว่าถ้ามีโอกาสก็ยังแบบจะกลับไปเล่นอีก
อืม ใช่เนี่ยผมยังผมยังกะว่าผมจะแบบหาโอกาสมาไลฟ์เล่นไอ้ที่มันลง PlayStation Plus Classic อยู่เลยแต่ว่ายังไม่ว่าง
อืม อย่างนี้อย่างนี้ต้องคุยกับคุณคอปเตอร์ครับช่องอยากดูหนัง
ประมาณนั้น
X อยากเล่นเกม คุณคอปเตอร์นี่คือชอบ Resident Evil มากเหมือนกัน
เออผมผมน่าจะน่าจะเนิร์ดเรื่องไม่เท่าเขาอะคือผมแค่ว่าแบบชอบเล่นเกมแต่แบบเนื้อเรื่องผมว่าเขาน่าจะแบบดีกว่าผมอะ
ต้อง ลึกเลยอืมอืม
ใช่ปืนผมเห็นเขานี่เราแบบนินทาช่องอื่นได้ใช่ไหม
ใช่ออกอากาศเลย
เห็นเขาแบบโอ้โหเรื่องปืนแบบแบบรุ่นอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเออผมจะอินกับพวกสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมากกว่า
เดี๋ยวผมตัดเป็นไฮไลท์ด้วย อืม
อืม
ไอ้ Silent Hill อ่ะ
ตัดเป็นตัดตัดให้หมดนะไม่ใช่ตัดเป็นคำๆแล้วก็
<laughs> สมัยนี้มันมี เอ ไอ ด้วยนะอะไรแต่เติมท้ายเติมหน้าเติมหลังไอ้
เออ
Silent Hill อ่ะมันจะมีภาคที่ผมเล่นแล้วแบบผมเล่นต่อไม่ได้แล้วก็แบบหลอนคือ The Room ใช่ไหมฮะที่มัน
เอ้ยเหมือนกัน
ที่มันไปส่องที่ประตูอ่ะใช่ไหม
ผมหยุด ผมหยุด Silent Hill ที่ภาคนี้แหละ คือผมเล่นน่าจะเล่นภาคหนึ่งไม่จบ แล้วก็ไปเล่นภาคสองแล้วพอเล่นภาคสองเสร็จกลับมาเล่นภาคหนึ่งใหม่ แล้วก็เล่นภาคสามแล้วพอเจอ The Room ตอนนั้นตอนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ชอบนะ แต่พอเจอ The Room แล้วแบบไม่ไหว น่าจะเหมือนคุณปัดนั่นแหละ
มันโอ้มันเกินไปมันมันจุดจริงๆกราฟิกอะไรมันก็ไม่สมัยนั้นมันไม่ได้กราฟิกอะไรมากเนอะแต่มันน่ากลัวมากมันแล้วเรารู้สึกว่าแล้วผมเล่น
อืม เออ
The Room กับ Resident Evil สี่พร้อมกันมั้ง
คนละ feel คนละ
<laughs> แบบเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาอยู่ในบ้านเราด้วย
feel